สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ลูกค้าบอกว่าให้ไปดูตู้แช่หน่อยครับ อาการคือไฟเข้าแต่ไม่เย็นครับ มาถึงก็จัดการขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตรวจดูสภาพโดยทั่วไปครับ ว่า คอมหรือว่าสายพงสายไฟอะไรมีปัญหาบ้างหรือไม่อาจจะเป็นหนูกัดสายหรือว่ามีความไม่เรียบร้อยอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ขึ้นไปดูข้างบนซึ่งจะมีพวกสายฟงสายไฟแล้วก็คอมเพรสเซอร์อยู่ข้างบนนั่นนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วก็ไฟเข้าแต่ก็ คอมไม่ทำงาน พัดลมไม่ทำงานครับผม เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าไล่ดูให้ดีนะครับว่า สายขาดไหมหนูกัดสายไหม นะครับ ดูดูให้ดีบางทีหนูกัดเรามองไม่เห็น หลังจากที่ดูแล้วว่าสายไฟไม่ขาดนะครับผมผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์ thermo นะครับ ก็เลยทำการต่อตรงถ้าดูพอต่อตรงต่อตรงเสร็จก็ปรากฏว่า คอมทำงานพัดลมทำงาน แล้วก็มาจับที่ท่อร้อนก็ จะมีความร้อน อุ่นๆมืออยู่ แล้วก็จับ เอามิเตอร์ clamp นั่นนะครับคล้องไว้ด้วยวัดกระแสไปพลาง ว่ากระแสเป็นปกติหรือไม่ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ สองจุดห้า แอมแปร์นะครับผมถือว่าเป็นปกติครับ อันนี้ผมต่อตรงอยู่ครับโดยไม่ผ่าน เซ็นเซอร์ thermo อันนี้ต่อตรงต่อไฟตรงอยู่เข้าคอมโดยตรงอยู่ จับดูก็ อุ่นๆร้อนๆอยู่นะครับสำหรับคอยร้อน ก็แสดงว่างานนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาอยู่ที่เซ็นเซอร์ thermo นะครับผม สองจุดห้า สองจุดสี่ ก็สวิงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นปกติ ตอนนี้ผมต่อตรงอยู่นะครับ เห็นไหมว่าผม ได้จำสายไฟ ชุดที่จะเข้า thermo จะเข้าเซ็นเซอร์ thermo อยู่นะครับ จับดูเพื่อให้มั่นใจว่าเออความร้อนของคอยร้อนนี่เป็นเป็นพอถึงยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันร้อนน้อยก็ถือว่าน้ำยารั่วไปด้วย เมื่อชัดเจนแล้วว่าโอเค น้ำยาก็ปกติกระแสก็ปกติก็จัดการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ thermo เลยครับ โดยการหาเธอเซ็นเซอร์ thermo ตัวใหม่ครับ
อืม ไก่ไก่ไข่เดี๋ยวว่าบ่ระว่างอะนะ เออ
มาทำการเปลี่ยนครับผม ก็เป็นตัว thermo แบบดิจิตอลนะครับ ก็ทำการถอดสายเดิมออก เป็นอุปสรรคอย่างมากในการ
ใช่นั่นแหละ
ทำคลิปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนแล้วก็ผมต้องใช้มือไปด้วย ถือกล้องไปด้วย บางครั้งผมก็ตั้งกล้อง ตั้งไปตั้งมาก็ล้มก็เป็นอุปสรรคนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้
อืม
อ่าก็แบบสั้นๆนะครับ ไม่รวบรวบรัดไม่ยาวเพราะว่าผมไอ้บางทีกล้องล้มอยู่
นั่นเลยไม่ใช่
<laughs> แล้วมองไม่เห็นตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยน
ก็นั่นเลยเพื่อนก็ว่าเก๋เลยเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน thermo thermo แบบอิเล็กทรอนิกส์
ต้องเลยว่าไม่เก๋เลย
เปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ โดยการที่ว่าเราถอดสายเดิมออกแล้วก็ เสียบสาย เข้าไปในตัว thermo ใหม่นะครับ ก็ตามตามของเดิมนั่นแหละครับผม ก็ถอดทีละสายแล้วก็เสียบทีละสาย ถอดมาขาไหนก็เสียบเอาขานั้นนะครับ รวมไปถึงขาของสวิตช์ไฟสวิตช์ เอ ซี ที่เป็น main หลักนะครับ อันนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลัง test เครื่องอยู่ครับ test เครื่องอยู่นะผมต่อเอา ก็คือต่อจาก เอ่อ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็เข้าสวิตช์เข้าสวิตช์แล้วก็เข้า thermo ออกจาก thermo ก็ไปเข้าสู่คอมเพรสเซอร์นะครับสายสีแดงที่ผมชี้เมื่อตะกี้ก็ เป็นสายที่ไปที่คอมเพรสเซอร์ครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์แล้วก็พัดลมก็ทำงานกันเป็นปกตินะครับผม คิดว่าคลิปนี้ไม่นาน ตอนนี้อุณหภูมิในห้องของห้องห้องห้องเย็นของ ตู้แช่ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ลงมาที่ ยี่สิบสาม ในขณะที่เรารออุณหภูมิลดลงเราก็ขึ้นไปดูคอมเพรสเซอร์แล้วก็ข้อถอย ท่อคอยร้อนว่าเออมันร้อนได้เป็นปกติหรือไม่โดยการที่สัมผัสมือนะครับ โดยโดยสัมผัสมือถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมันไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แสดงว่าน้ำยารั่วด้วยนะครับ ก็ต้องอัดน้ำยา แต่นี่เท่าที่ผมสัมผัสดูก็ปรากฏว่ามันไม่ คือน้ำยาไม่ลดทีนะครับ ตอนนี้ลดลงมาที่ ยี่สิบสาม องศาเลยครับ จาก ยี่สิบสี่ เมื่อสักครู่ เราก็รอดูสักระยะหนึ่ง แล้วก็พลางนั้นก็ ตรวจดูพัดลมคอยเย็นด้วยครับ ว่าทำงานเป็นปกติไหมทั้งสองตัวครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับผมตอนนี้อุณหภูมิเหลือ ยี่สิบ องศาแล้ว แล้วก็ถือว่าโอเคละ งานนี้จบ จบนะครับ เมื่อจบแล้วก็ต้องขออำลาออกจาก ณสถานที่นั้นเพื่อกลับบ้านแล้วล่ะครับผมคลิปนี้ก็ต้องจบกันแค่นี้ครับ